มา เอาใจมา มา เข้ามากินมันเดียว
เดี๋ยวเอาใส่ตู้อีกนะ
เออ พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน เมนูปลา นี่ก็ผัดกะเพรา น้ำพริก คนกิน อ๋อ บ่แม่น
กินแบบง่ายๆ แซ่บเด้นี่ บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้ครับพี่น้องเอ้ย เนาะ
ลูกทุ่งอีสานกินแบบบ้านๆ เลย ปลาเนื้ออ่อนโอ้
มาเด้อ
อย่างแซ่บเลย
อันนี้ปลาทอดแม่นบ่นี่
ปลาทอด
โอ้
ปลาทุกอย่างถ้าลงกระทะแล้วโดนน้ำมันเป็นปลาทอดหมด
อันนี้ปลาหยังนี่ สองตัวนี่ปลาอะไรเนี่ย
ไหน โอ้ ปลาค่อ
บ่แม่น ปลาหมอ เนี่ย บ่เห็นบ่นี่ สองตัวนี่ นั่นเด้ เอาไป เตรียมลุยกัน กินกัน บ่ต้องเว้าหลาย
นี่ปลาเนื้ออ่อน
นี่
เนี่ย โอ้ย ยิกเข้าไปนุ่มเลย เนื้ออ่อนมาก
นี่ปลากะเม็ดพี่น้อง
ปลากะเม็ด
ปลากะเม็ด ปลากะเม็ดคือปลาหยังครับนี่
เออ นั่นน่ะ ชื่อเพิ่นปลากะเม็ด
โอ้ <laughs> ปลากะเม็ด บ่เคยเห็นเลยปลากะเม็ดนี่
ครับ เด้อครับ นี่เด้อ ตัวปลากะเม็ด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ชมเบิ่ง
ครับ ปลากะเม็ดนะครับพี่น้อง ดู
ปลากะเม็ด
เอ้า แน่นอน ตัวแนมตัวเนี้ย โอ้ย นี่ก็
แนมอยู่
ลุงนายคุมเสื่องครับ ลุงนายคุมเสื่องครับผม คันไผเคยได้กินเนี่ย ได้เบิ่งว่ากินตับกับผักสดนี่แหละ นี่
ยกน้ำจะเข้า
ลุงนายคุมเสื่อง อ้าว คือกินน้ำตาลเมา
เอ้ย
โอ้ น้ำลำไย โอ้
น้ำลำไยครับ น้ำลำไย
โอ้ กินหลายบ่ได้หนัก
เอ้า
น้ำลำไย
ดาราคือไปนั่งอยู่ไกลแท้
โอ้ย ลุงจอย มา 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 มา
เฮ็ดเบ็ดอยู่ กำลังเฮ็ดเบ็ด
โอ้ คนอย่างนี้เตอเบ็ดตัว
เฮ็ดเบ็ด
มึงว่าไปเนี่ยล่ะ
บ่ว่า
2 บาท
บ่ว่านี่ก็พาเฮ็ดบ่
คนหมานไปไสเขาก็เฮ็ดเบ็ดให้
แม่นบ่ อันนี้ตกปลาไหล เซียนปลาไหลดินี่
ปลาไหลเนี่ย
โอ้ แล้วครับ เดี๋ยวจะขอตัวกินก่อนนะครับ หิวแล้วครับผม
14 หลัง
ไปละ
ให้เตี้ยยังเอาปลาไหลอย่างเดียวนะ